มา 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 ตรงมา ตรง ตรง ตรงมา ตรงมา ตามเลย เออ ไถโยก ไถโยก เออ อีกเทื่อ อีกเทื่อ อีก อีก ขึ้นอีก ถอยโยก ถอยโยก เออ แจ๋ว เออ อีกเทื่อหนึ่งแน่พ่อ ถอยโยก ถอยอีกเทื่อหนึ่งพ่อ เหลือหน่อยๆ หนึ่ง ถอยอีก ถอยอีก มันบ่ได้ติดเด้ มันอันหนึ่ง มันบ่ไหล <laughs> มันไหลอยู่ แต่ว่าถอย ถอยคือเจ้าเฮ็ดนั่นแหละ ถอยคือเจ้าเฮ็ดมันไหลอยู่ ทั้งดินมันเหนียว ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับผม สู้ไปซั่นละครับ โอ้ สิไหลก็บ่ไหล อีกเทื่อนึงวะ ไปเลย ไป ไป ไปเลย หมดแล้ว